สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของ Good Morning Inside แล้วครับ
อัปเดตข่าวบันเทิงยามเช้ากับเราสองคนเช่นเคยนะคะ 7:30 น.เวลาดีแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ พบกับดิฉันลูกแก้วกรกมลค่ะ
และผมกฤษกรกวัฒน์นะครับก่อนที่จะเริ่มต้นข่าวบันเทิงของเราในวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นช่วงนี้ด้วยเรื่องราวความช่วยเหลือจาก
ค่ะ
True นะครับที่มีต่อโศกนาฏกรรมในกรุงบรัสเซลส์นะครับทาง True ครับขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับลูกค้า True Move H สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์ได้ที่หมายเลขเครื่องหมายบวกครับ332 470 859 667นะครับ
และสามารถโทรออกแล้วก็รับสายฟรีนะคะทั้งในประเทศไทยและภายในประเทศเบลเยียมระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มีนาคมนี้ค่ะ
นี่คือความช่วยเหลือที่ทาง True เราก็หยิบยื่นให้นะครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นข่าวของเรากันเลยดีกว่านะดู headline กันก่อน Inside Newspaper วันนี้นะครับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะก็จะมา เคลียร์หลายๆประเด็นที่หลายคนอยากรู้แล้ว <laughs> อยากรู้อีก
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปสตรอเบอรี่เอ่ย กับสาวชมพู่ยังไง นะฮะแล้วก็มีถ่ายแบบ
ค่ะ
และประเด็นความรักด้วยรอติดตาม
ครบเลยค่ะและ Inside ออนไลน์นะคะไปที่ยาย่าณเดชน์คุณวันเกิดเขาทานข้าวกันแบบนู่นนี่นั่นใกล้ชิดและรูปเมื่อกี้นี้มือดูมีการแบบนั่งจับกันอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยคุณ
ครับผม นี่ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าอันนี้ครอบครัว
ครับ
เขามีการแตะมีการวางกันหรือไม่อย่างไรแต่ว่าเป็นภาพที่หวานมากจริงๆนะคะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับและช่วง Inside Hot News วันนี้นะครับจะมาดูผลงานเพลงเป็นเพลงแรกในชีวิตของแชมป์จากรายการ The Winner Is นะครับฝ้ายยุคลฉัตรนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันว่าพลังเสียงของเธอจะขนาดไหนนะครับ
ค่ะไปพบกับช่วงแรกกันก่อนเลยนะคะ Inside Newspaper ค่ะ
ครับ ต้นข่าวแรกของเรากันเลยนะครับจาก Daily News นะครับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับหลากหลายประเด็นที่ต้องเคลียร์กันไม่ว่าจะเป็นรูปสตรอเบอรี่เอ่ย
ค่ะ
ธุรกิจเอ่ย
ค่ะ
ภาพรับซัมเมอร์ที่ร้อนแรงมากๆรวมทั้งเรื่องความสัมพันธ์อัปเดตหมดทุกเรื่องเลยนะครับ
ถูกต้อง
หลังจากที่ขยับมาจับธุรกิจเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับสำหรับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณงานนี้ก็บอกว่าที่ปรึกษาเนี่ยฉันดีเลยนะคุณ
อืม
กึ้งเฉลิมชัยนั่นเองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับล่าสุดเจอตัวสาวเจนนี่นะครับก็เลยต้องพูดถึงเรื่องธุรกิจด้วยนะครับพร้อมเรื่องอย่างที่บอกครับแฟชั่นเซ็กซี่แล้วจะมาเคลียร์ประเด็นดราม่าสตรอเบอรี่ต่างๆด้วยนะครับซึ่งเธอก็เผยว่า
ค่ะ
ประเด็นสตรอเบอรี่เนี่ยเอาจริงๆชมพู่เขาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่นะไม่พูดอะไรเพิ่มเติมดีกว่าเพราะยิ่งพูดก็ยิ่งจะเป็นประเด็นไม่มีอะไรโตๆกันแล้วเจนนี่เนี่ยโพสต์อะไรไม่ได้เลยเหรอ โพสต์รูปนั้นก่อนจริงๆนะเธอบอกว่าเธอโพสต์รูปนั้นก่อนไปออกรายการด้วยซ้ำเห็นไหมอะไรอะไรก็เจนนี่ตัดพ้อเบาๆนะครับ
อืม อืม
ส่วนกับชมพู่ก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นประเด็นเราอยู่ในวงการมานานเป็นธรรมดาที่คนจับตามองฉะนั้นต้องอยู่ให้ได้ ประสบการณ์เราก็มีเยอะนะครับตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดถ้ามานั่งปวดหัวกับประเด็นต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยชีวิตคงเดินหน้าไปไม่ได้นะจ๊ะนี่เธอบอกอีกกันนะครับ
ค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าเลย
นะ ไม่นั่งคิดในเรื่องไร้สาระเพราะอายุเราเนี่ยก็รวมกันก็จะหลักร้อยแล้วด้วยแล้วก็ได้เปิดหัวเราะออกมานะครับส่วนคุณกึ้งเองนะครับเขาก็น่าจะชินแล้วกับสิ่งที่เป็นข่าวไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่อยากออกมานั่งพูดอะไรเยอะแยะนะครับส่วนที่เจนนี่เนี่ยมีการโพสต์ข้อความในทำนองให้ลุ้นว่าเหมือนจะมีข่าวดีเธอก็บอกว่ายังนะคะอีกยาวนะขอโฟกัสที่งานก่อนตอนนี้คุณกึ้งก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดนะครับ
มาที่เรื่องแฟชั่นเซ็ตสุดแซ่บกันบ้างเธอก็บอกว่าส่วนแฟชั่นเซ็กซี่รับซัมเมอร์มีถ่ายชุดว่ายน้ำปีนี้แค่เล่มเดียวค่ะคุณกึ้งเห็นแล้วก็โอเคไม่มีคอมเมนต์อะไรคือเจนนี่ทำธุรกิจยิมก็อยากจะขายความ strong อยากให้ตัวเองเป็นต้นแบบแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคนี้นะคะ
ครับ
เซ็กซี่อย่างเดียวไม่พอต้องแข็งแรงและมีวินัยให้กับตัวเองด้วย อย่างเรื่องธุรกิจก็ปรึกษาเขาตลอดค่ะเขาจะคอยตั้งคำถามคล้ายว่าเป็นลูกค้าในยิมแล้วก็ให้เจนนี่ตอบเพื่ออุดรอยรั่วซึ่งเจนนี่ลงทุนกับธุรกิจนี้เยอะพอสมควรเลยนะคะจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ 7 เมษายนนี้ฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็เคลียร์เบาๆเผินๆอย่างที่เคยเป็น
ใช่แต่ทุกอย่างก็ดูลงตัวดีนะสำหรับชีวิตเธอตอนนี้
ใช่แล้ว นะครับยังอยู่ที่ Daily News กันอยู่นะครับมาที่คู่นี้นะฮะเราก็ยังจะลุ้นกันอยู่ว่า
ค่ะ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีใครหรือว่าจะกลับมาคบกันจริงๆอะไรอย่างนี้
ไปถึงจะยอมรับ ใช่ พีคเต๋อนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตความสัมพันธ์ล่าสุดกันด้วยแล้วก็ แผลผ่าตัดของพีคเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ แม้จะ เขาเรียกว่าลดความสัมพันธ์อย่างที่เราทราบกันดีนะครับมาสักพักแล้วสำหรับพีคภัทรศยาครับและกับอดีตหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์นะครับทั้งคู่ก็ยังดูรู้สึกดีต่อกันไงเขาก็บอกกันอยู่นะว่าเหมือนเป็นคนในครอบครัวอย่างนี้นะครับซึ่งพีคก็บอกว่ากับพี่เต๋อเนี่ยน่ารักกับพีคเสมอเลยยังคุยกันตลอดเพราะพี่เต๋อเป็นคนที่พีครักเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วตอนนี้เราก็ดูแลกันตลอดส่วนเรื่องลุ้น
อืม
return คนยังเชียร์อยู่นะครับแต่พีคเองก็ไม่ทราบก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาของมันดีกว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินอย่างที่บอกว่าเรายังรักและหวังดีต่อกันเสมอส่วนหนุ่มๆคนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆนะแต่ถ้ายังไม่เจอ พีคก็ไม่อยากเปิดใจให้เสียเวลา
อืม
อย่างนี้เลยนะครับที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้คุยจริงจังกับใครพีคว่าเดี๋ยวเจอคนที่ใช่ก็ใช่เองล่ะค่ะ
ส่วนตอนนี้แผลที่หัวที่ไปผ่าตัดมาก็เป็นปกติแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องระวังการกระแทกเพราะตรงนั้นมีแค่กระดูกแล้วก็หนังเลย พอผ่าออกก็รู้สึกดีกว่าตอนที่มีค่ะ ไม่ต้องคอยกังวลหาอะไรมาปิดตรงที่มันปูด คุณหมอก็บอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะ เพราะมันเป็นก้อนไขมันซึ่งทุกคนก็มีโอกาสเป็นเหมือนกันค่ะ อืมก็อย่างนั้นนะเขาก็มาตั้งนานเนาะ
นะฮะ
อืม
ติดตามต่อไปเรื่อยๆว่าจะสรุปยังไงนะครับขอบคุณ2ข่าวแรกจาก
ค่ะ
Daily News ด้วยนะครับมาต่อกันที่ข่าวสดดีกว่ากับพี่ไอซ์ศรัณยูนะครับเห็นบอกว่าสัญญากับทางแกรมมี่หมดแล้วนะจะหมดแล้วนะครับแล้วก็
อืม
plan ในเรื่องของการทำเพลงนี่อาจจะไม่มีด้วย
อืมแล้วไปทำอะไรล่ะ
อาจจะทำอะไรต่อนี่ไงอัปเดตกันนะครับ ประกาศหยุดทำอัลบั้มหลังหมดสัญญากับแกรมมี่นะครับเพราะว่าอยากให้คนจำเพลงในจุดที่ประสบความสำเร็จนี้เองนะครับซึ่งก็อันนี้คือคำเปิดเผยจากพี่ไอซ์ศรัณยูนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือหยุดการทำเพลงใหม่ๆจริงๆเนี่ยตั้งใจมานานแล้วผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ก็รู้คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยคุยกับทางแกรมมี่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราหมดสัญญาเนี่ยก็จะไม่ทำแล้วนะในเรื่องของอัลบั้มเพลงเพราะใจรู้สึกว่านักร้องเนี่ยพอเพลงประสบความสำเร็จเขาก็จะไม่อยากทำเพลงไปเรื่อยๆเพื่อให้มีเพลงออกมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงนั้นจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับความเป็น masterpiece ของมันก็จะหายไปด้วยนะครับส่วนนักร้องหนุ่มก็กล่าวอีกนะครับว่าผมลองดูจากนักร้องรุ่นพี่นะที่เขามีเพลงดังๆและเขายังมีงานจนทุกวันนี้นะครับคือเขาไม่ได้ออกเพลงใหม่เพราะเพลงใหม่ที่ออกมาก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับแล้วก็คิดมาตั้งนานแล้วว่าพอเพลงประสบความสำเร็จเราก็รู้สึกว่าพอแล้ว
ใช่
นะครับเพลงของเรามันพีคแล้วเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาถามว่าเอ้ยไอซ์เนี่ย เพลงล่าสุดของเราคือเพลงอะไร พอตอบออกมาแล้วคนรู้จัก เนี่ยไม่ใช่ว่าไอซ์เนี่ยเพลงล่าสุดเพลงอะไรแล้วก็แบบฮะเพลงลอยไปกับน้ำหายไปกับลมอะไรอย่างนี้
อืม
นะ ผมก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะครับพอเราตัดสินใจแบบนั้นเราก็หางานในรูปแบบอื่นๆก็ยังจะเป็นนักร้องอยู่นะครับคนยังจ้างงานร้องเพลงได้ปกติแต่เราก็จัดรูปแบบงานของเราใหม่ด้วยการไปเล่นละครเวที
อ่า
นะเดี๋ยวจะมีละครทีวีด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้รับงานบ่อยๆเพราะว่าสายงานหลักก็คือนักร้องนะครับนอกจากนั้นมีพิธีกรด้วยนะครับรายการเจ็ดสรติซึ่งเป็นงานที่ยังไม่เคยทำที่รับเพราะว่าได้ทำงานพิธีกรนะครับเพราะว่าเรายังมีพื้นที่ให้เราได้ร้องเพลงอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสายพิธีกรละคร
ค่ะ
ร้องเพลงก็ยังร้องอยู่แต่เพลงใหม่นี้อาจจะยัง
ไม่ได้ทำค่ะโอ้โหก็คือมาเต็มทำทุกอย่างแล้วเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้ว นะ <laughs>
เดินแบบถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ด้วยก็ว่าไป
นะครับขอบคุณข่าวนี้จากข่าวสดด้วยครับ
ค่ะช่วงหน้านะคะบ้าน NY มาจิ้นกันค่ะความรักของณเดชน์ญาญ่าจะเป็นอย่างไรนะคะและกันยอมรับค่ะว่าคุยกับน้องทิสาแล้ว สถานะไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะบี้กุ๊บกิ๊บค่ะคู่นี้คุณแม่กุ๊บเขารุนแรงมากหมายถึงว่าเขายังมีความแซ่บอยู่มากมายหลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่าท้อง6
ครับผม ฮะ ครับ
เดือนแล้วนะลูกเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
4G ที่คุณใช้เร็วแรงได้แค่ไหน วางใจมากที่สุด
กลับมาอยู่กันต่อช่วงนี้นะครับพี่ลูกแก้วครับ Inside ออนไลน์มีอะไรมาฝากกันบ้างวันนี้
ไปกันเลยค่ะกับณเดชน์ญาญ่าค่ะแหม หวานมากๆจริงๆหลายคนอิจฉานะคะแล้วก็แฟนๆจิ้นไปตามๆกันเลยค่ะ ถ่ายรูปรวม2ครอบครัวในงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวยาย่านะคะแต่สิ่งที่แฟนคลับโฟกัสไม่ใช่ภาพหมู่แต่เป็นภาพมื
ภาพมือ
ออย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะที่พระเอกหนุ่มณเดชน์จับมือยาย่าไว้ใต้โต๊ะงานนี้หลายคนเลยลุ้นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คงชัดเจนขึ้นเปิดตัวแล้วแน่เลย
แตะขาอย่างนี้เปล่าเหมือนเอามือวาง
เดี๋ยวถ่ายรูปพอดีใช่ไหมล่าสุดมีโอกาสได้เจอทั้งคู่นะคะ
นี่ เฮ้ย มีความเกี่ยว
คือวางยาวๆเลยอ่ะพ่อก็ยังวางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เอ อ
ถึงถามถึงความสัมพันธ์หลายคนที่ลุ้นกันมานะคะถามกันไปว่าวันเกิดที่ผ่านมาหลายคนโฟกัสไปที่มือว่าจับกันอยู่ใต้โต๊ะชอบอ่ะวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างไม่ถามแล้วนะ
นะ
นี่วันเกิดที่ผ่านมาจับมือกันเหรออย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ตามภาพ
นะฮะ
ณเดชน์ก็บอกว่าก็จับครับนี่ถามมาก็ตอบไปณเดชน์ก็บอกก็จับครับแต่ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่อวยพรให้กันเฉยๆอวยพรวันเกิดอะไรแบบนี้ไม่มีอะไร
นี่
ดูหวานจริงๆเลยอ่ะยาย่าบอกว่าจริงๆไม่ถึงกับจับมือนะคะแค่วาง
เสียขั้นจื้อปาก แตะแตะไงแตะแตะ
ณเดชน์ตอบต่อ จับแทนผู้ใหญ่ครับแน่ ยังจับอยู่ แล้วก็ปีนี้อะไรๆดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมณเดชน์ก็บอกว่า ยาย่าก็เลยแทรกขึ้นมาว่าทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
นี่
ถามต่อนะคะว่าการกระทำสามารถเป็นคำตอบได้ใช่ไหมว่าเราเปิดตัวแล้วณเดชน์ก็บอกว่าไม่หรอกครับอย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งแล้วว่าทุกคนคงจะทราบกันดีก็ไม่ได้มาอะไรกันมากนะครับเป็นแบบนี้เรื่อยๆก็สบายใจด
นี่อันนี้คือเขาบอกแล้วนะ
ี ค่ะ
นี่เขาบอกกันขนาดนี้แล้วนะก็ทราบกันดีก็เห็นกันอยู
ดิฉันเห็นรูปจะเลิกถามเลยนั่งยิ้มอย่างเดียว
่ โอ้ ใช่แต่จริงๆอ่ะเขาเคยไปท่องไปเที่ยวก็มีคนเห็นนะจับมือเดินจงไม้จงมือกันงี้
เอาอย่างนั้นเลยนะคุณกิต
เรียกว่าไม่บอกแต่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมณเดชน์ก็บอกว่าคิดกันเอาเองนะครับแล้วก็หัวเราะ <laughs> อ่อนลึกลับไป
ลึกลับไป
นิดหนึ่งนะพัฒนาขึ้นมาหลายปีแล้วความสัมพันธ์ก็บอกอ๋อรางวัลน่ะเหรอครับเนี่ยมีการเบี่ยงเบนประเด็นด้วยนะฮะจริงๆรู้จักกันมาค่อนข้างนานนะครับอะไรดีๆที่มีให้กันก็มีให้มาตลอดถามว่าพัฒนาไหมก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็พัฒนาแล้วไงนะฮะปีนี้ให้อะไรเป็นของขวัญยายาก็บอกให้แจ็คเก็ตค่ะแล้วก็มีดอกกุหลาบก็ชอบค่ะมันก็แนวดีค่ะ
เบี่ยงเบนเบี่ยงเบน จ้า
เสื้อใช่ไหมพูดถึงเสื้อ
เสื้อชุดเสื้อแจ็คเก็ตเขา
ชุดแจ็คเก็ตแล้วก็มีดอกกุหลาบอย่างที่เห็นนะครับ
อืม
มีคนจะผิดเรื่องแหวนที่ใส่ณเดชน์บอกเลยไม่ได้ให้นะครับยาย่าแหวนเป็นสิ่งที่ทุกคนถามทุกปีก็เป็นแหวนของหนูที่ใส่นิ้วอื่นไม่ได้เลยก็ต้องใส่นิ้วนี้
อืม ใช่ อืม
แล้วที่บ้านหนูคือมือฝั่งซ้ายไม่ได้เป็นมือที่แต่งงานค่ะ
อืม
แต่ของใครหลายคนมันคือแหวนแต่งงานค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่เลยนะฮะมันไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งขนาดนั้นว่าต้องเป็นแหวนแต่งงานน้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีความลูกโป่ง from โยโย่
ค่ะ
Who's โยโย่
เอาคุณมองไปถึงนู่นเลยดิฉันยังโฟกัสอยู่ที่มือเขาอยู่
นะฮะ
happy เห็นอย่างนี้
happy
แม่ๆก็ชื่นใจ
<laughs> ชื่อ
อ่ะก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ Happy Birthday น้องยาย่ากันด้วยคงจะมีความสุขมากเลยทีเดียวขอบคุณข่าวนี้กับสนุก
ครับ
.com ค่ะอ่ะ เขาว่าลุ้นกันอีกทีกันนภัทรกับสาวทิสานะคะอย่างที่เราเพิ่งให้ข้อมูลกันไปว่าทิสาติดน้องชายมากๆจนมีผู้ชายเข้ามาจีบกันบอกว่ายอมรับว่ากลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะสถานะอะไรไปติดตามค่ะ เฮกันไปตามๆกันเลยค่ะสำหรับแฟน้คลับของคู่นี้นะคะกันนภัทรล่าสุดออกมายอมรับแล้วว่าหวนคุยกับนางเอกสาวทิสาได้สักพักซึ่งงานนี้หนุ่มกันก็ได้เผยต่อว่าคุยกันครั้งนี้รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างโตขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นส่วนสถานะ
เย ครับ
ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดขอให้กำลังใจกันแบบนี้ไปก่อนค่ะสื่อถามไปว่าเรียกว่ากลับมาคุยกันอีกครั้งในฐานะอะไรคะกันก็บอกว่าคุยในฐานะเพื่อนครับไม่ได้คุยกันมากกว่าเพื่อน
ครับผม
หลายคนลุ้นให้กลับมาเป็นแฟนกันนะคะกันก็บอกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆคนที่ชื่นชอบเราทั้งผมแล้วก็ทิสาทิสาเป็นคนน่ารักเราผูกพันกันมาก ผูกพันกันมานานด้วยแต่ที่ผมยังไม่ได้เป็นตั้งแต่ผมยังไม่ได้เป็นเดอะสตาร์แต่มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้คุยกันอาจจะเป็นเรื่องของการไม่เข้าใจกันพอทุกวันนี้เรากลับมาเราก็เลยรู้สึกว่าเขาโตขึ้นเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นความงองแงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
ครับ ครับ
หวานใส่กันมากขึ้นไหมคะเจ้าตัวบอกไม่เลยครับส่วนโอกาสจะลุ้นขึ้นไหมเป็นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้เราก็มีความสุขที่เราเป็นแบบนี้เรามีความสุขที่เราได้ให้กำลังใจกันในฐานะเพื่อน
นะครับมีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมนะครับกันก็บอกว่าช่วงนี้ทำงานเยอะมากครับก็มีไปทัวร์ต่างประเทศด้วยก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็ยังมีรายการด้วยนะครับ
อืม
มีคนชื่นชอบที่สาเยอะเนี่ยหึงบ้างไหม บอกไม่เลยครับนะเขาเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งผมก็เชื่อว่าต้องมีใครหลายคนที่ชื่นชอบนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาเองว่าจะคุยกับใคร หรือว่าเลือกที่จะคุยกับใครนะครับเราก็เป็นเพื่อนที่สนิทสนิทมากๆคนหนึ่งคุยกันได้แทบทุกเรื่องนะครับแล้วเรื่องงานบวชที่เคยวางแผนไว้ว่าอย่างไรนะครับกันก็บอกว่าต้องเลื่อนแผนไปครับเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะวางแผนบวชประมาณกลางปีก่อนเข้าพรรษาแต่พอดีจะมีละครเวทีนะครับแต่ก็จะเป็นปีนี้แน่นอนเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ไปดูฤกษ์อีกทีนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมานานนะคะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในฐานะเพื่อน
ครับ
ก็ลุ้นกันต่อไปค่ะ
นะครับ <laughs> ไม่รู้อะไรก็คือก็คงต้องช่วยลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ
<laughs> เหมือนจะพูดอะไร ขอบคุณข่าวนี้กับสนุก .com ค่ะ
ครับ
มาต่อกับบ้านนี้บ้างนะคะพ่อบี้คุณแม่กุ๊บกิ๊บซึ่งคุณแม่เนี่ยงานเยอะมากส้นสูงก็ยังใส่อยู่นะคะตอนนี้ท้อง6 เดือนด้วยหลายคนก็เป็นห่วงว่าคุณบี้เนี่ยได้ดูแลแล้วก็ตักเตือนกันบ้างหรือเปล่าค่ะ ตอบแทนว่าจะเหลือเหรอคะลูกเขาเนาะก็เป็นห่วงกันอยู่แล้ว
ครับ นะ
แม้ว่าที่คุณแม่นะคะอย่างคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยตั้งครรภ์ได้เกือบ6 เดือนแต่ก็ยังเห็นภาพของเธอใส่รองเท้าส้นสูงออกงานแล้วก็ใช้ชีวิตโลดโผนอยู่เหมือนเดิมค่ะจนมีกระแสดราม่าออกมาก่อนหน้านี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าคุณสามีอย่างบี้เนี่ยเตือนภรรยาบ้างหรือเปล่า ล่าสุดนะคะบี้ก็เปิดเผยว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมคนท้องจึงใส่ส้นสูงไม่ได้ แต่ก็เข้าใจที่บางคนทักว่าถ้าเท้าพลิกอาจจะล้มได้ตอนนี้กุ๊บกิ๊บก็ใส่น้อยลงแล้วแต่บางงานที่จำเป็นจริงๆอ่ะ ก็จะให้แบบใส่ไม่สูงมากเนาะอาจจะให้ใส่รองเท้าผ้าใบแต่ถ้าบางงานเนี่ยผ้าใบก็ไม่เหมาะสมต้องให้ใส่ส้นสูงขึ้นมานิดนึงแต่ก็มีบอกว่าเวลาใส่ให้ระวังด้วยส่วนเรื่องโพสท่าถ่ายรูปของภรรยาได้ข่าวว่ามีโลดโผนไม่เบาก็มีดุๆไปบ้างเหมือนกันตอนนี้กุ๊บกิ๊บก็ซอฟลงแล้วนะเพราะว่าเธอเป็นแม่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะ
ครับ
save ลูกยังไงเขาเองบอกตลอดว่าอะไรพอลดได้ก็ให้ลดจะได้มีเวลาพักผ่อนค่ะ
นะครับส่วนเรื่องการตั้งชื่อลูกก็ได้ไปเจอพระมานะท่านก็บอกว่ายังไม่ต้องตั้งชื่อรอให้คลอดก่อนหากคลอดธรรมชาติได้ก็ให้คลอดธรรมชาตินะครับหากไม่ได้ก็ต้องไปหาอีกทีว่าเลิกคลอดวันไหนส่วนตัวกุ๊บกิ๊บก็อยากผ่าเพราะว่ากลัวคลอดเองแล้วหุ่นจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เขามองว่าไม่เกี่ยวกันนะครับคลอดเองน่าจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าด้วยก็ต้องรอดูว่าภรรยาจะคลอดเองได้ไหมนะครับ
สามีภรรยาน่ารักกันขนาดนี้นะคะเขาดูแลกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณข่าวนี้ด้วยกับกระปุก .com ค่ะ
นะครับขอบคุณทั้ง3ข่าวจากพี่ลูกแก้วด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมาดูกันสาวเสียงดีคนนี้มีเพลงใหม่มาฝากครับ กลับมาอยู่กันต่อช่วงนี้ Inside Hot News นะครับเดี๋ยวมีเพลงมาฝากกันนะสำหรับสาวคนนี้ครับผู้ชนะจากรายการ
ค่ะ
The Winner Is ฝ้ายยุคลฉัตรครับ เข้ามาเป็นศิลปินอยู่ในวงการบันเทิงเกือบจะครบปีแล้วนะครับถึงเวลาที่นักร้องเสียงดีฝ้ายยุคลฉัตรครับได้ส่งซิงเกิลแรกในชีวิตออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับเพลงนี้ยากจะลาครับที่มีเนื้อหาและท่วงทำนองที่กินใจคนฟังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะคนอกหักครับซึ่งเธอก็เผยว่าเป็นเพลงที่ตั้งใจทำเต็มที่เพื่อให้แฟนเพลงติดตามผลงานฟังกันได้ครับ
เพลงนี้นะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคู่รัก 99% ของคนที่เคยมีความรักเนี่ยมันจะต้องผ่านมา มันจะต้องเจอมา ก็คือการเลิกรา แล้วไอ้การระหว่างการเลิกราเนี่ยมันคือความทรมาน คือความอึดอัดแบบไหน คือการที่แบบว่าเราไม่สามารถพูดได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยกเอาความรู้สึกนั้นนะมาใส่ลงในเพลงให้หมดเลย มันน่าจะตรงใจแทบทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่เราบอกเรามั่นใจมากว่ามัน 99% อะต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้สำหรับคนที่เคยมีแฟนมาแล้วก็จะต้องเลิกลากันได้โปรดิวเซอร์ก็คือเป็นพี่ต๋อง The Begins นะคะ ก็พี่ต๋องเนี่ยก็จะเป็น Music Director ของทางรายการ The Winner Is ด้วย The Voice ด้วยค่ะ ก็พี่ต๋องให้เกียรติมาทำให้ทั้งหมดเลย เรามีส่วนในการร่วมกันปรึกษากับพี่ต๋องนะคะว่า จะทำมันออกมาเป็นในรูปแบบไหนดี การร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี feedback จากคนที่เขาฟังอะไรเงี้ยค่ะ มาเข้ามาคอมเมนต์ว่า เพลงอะไรบีบหัวใจจังเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปลองฟังค่ะ รับรองว่าเนื้อหานี่ คันมากจริง
เราติดตามผลงานจากเธอกันนะ เขาเรียกว่าการันตีได้จากรางวัลที่ได้รับถ้าใครได้เคยฟังเธอร้องสดนี่ก็ขนลุกกันไปตามๆกัน
อืม ใช่เพลงก็มีนะเพลงที่เก๋ไก๋มาก
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะอัปเดตกันต่อเลยนะคะไปที่เรื่องราวของละครกันบ้างกับละครเรื่องนี้ชะนีผีผลักค่ะละครผี comedy ได้ฤกษ์เปิดกล้องบวงสรวงเรียบร้อยแล้วนะคะ บวงสรวงเปิดตัวละครแนวสยองขวัญ comedy ที่เตรียมมาสั่นประสาทความฮาของคนดูนะคะเรื่องชะนีผีผลักค่ะซึ่งเรื่องนี้ได้นักแสดงนำอย่างบิมกวีและพีคภัทรศยาโคจรมาเจอกันเป็นครั้งที่2นะคะเสริมทัพนักแสดงมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณต่ายเพ็ญพักคุณแท็กพระรันยูคุณจิ๊บปกฉัตรปายสีตางตีวีวิทย์และได้โบวี่อัธมามารับบทผีแบบจัดหนักครั้งแรกนะคะจากฝีมือของการกำกับของคุณพฤกษ์เอมารุจิค่ะ
สัพพะกัมมัง ปสิทธิเม
ก็เป็นแนว horror comedy อะครับ ก็เป็น มีสยองขวัญสั่นระทึกแล้วก็มีตลกนิดหน่อยครับ คือ ในเรื่องเนี่ยพอดีพีคซึ่งรับบทเป็นจ้านะครับเขาจะมาเจอกับโชว์ซึ่งสิ่งที่ตอนแรกเขาจะไม่ชอบกัน แต่สิ่งที่ตามโชว์มาด้วยก็คือมีผีตามเข้ามา ฉะนั้นยิ่งเขาใกล้ชิดกันเท่าไหร่เนี่ยผีก็ยิ่งจะผลักพีคอะครับ จากผลักจนไปถึงกระทืบอะไรเงี้ยก็ว่าไป
รับบทเป็นโชว์ครับผมก็ เป็นหนุ่มมึนๆคนหนึ่งอะครับที่ ที่เหมือนกับเขามีความหลังแบบ ฝังใจอยู่กับอดีตนะครับผมแต่ส่วนจะเรื่องอะไรเดี๋ยวลองไปตามดูในชะนีผีผลักได้นะครับผม
ของพี่ character ก็จะค่อนข้างตรงข้ามกับพี่บีมอะค่ะ พี่บีเขาจะแบบนิ่งๆ แต่พี่ก็จะค่อนข้างแบบเยอะๆหน่อยบ้าพลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเหมือนพอมาเจอกันมันก็เลยแบบ
เป็นคู่กัดกันทำไมถึงฉันต้องชะนีผีผลักด้วย
เป็นชะนีผีผลัก อ่ะจริงๆถ้าเท่าที่พี่เข้าใจนะคะพี่กับเป็นชะนีแล้วโดนผีผลัก
โอเคเคลียร์นะฮะทุกคน
ใช่ไหม
จริงๆไม่ใช่เรื่องแรกนะครับจริงๆเราเคยร่วมงานกันมาแล้วทีหนึ่ง
เคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมเรื่องก่อนก็เรื่องเกี่ยวกับผีเหมือนกันแต่ว่าเป็นเหมือนผีเข้าผม
ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือเป็นผีเข้าพีคแล้วเราจะมาเหมือนสลับบทบาทกัน
แต่ว่าสิ่งที่ดีอย่างคือเราเคยรู้จักกันมาก่อนก็ค่อนข้างมีความ
คุ้นเคย
สนิทกันระดับหนึ่งเนาะ
มากระดับหนึ่งเลยแหละทีเดียว
อีกทีหน้าจะ โอเค
เสียดายนะครับที่โบวี่เนี่ยซึ่งรับบทเป็นผีไม่สามารถมาบวงสรวงได้นะครับแต่ทั้งทีมงานนักแสดงและผู้กำกับพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าต้องออกมาสนุกแน่นอนครับ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ1 2อีกทีนะคะ1
ความช็อกความ
เดี๋ยวรอติดตาม นะคุณถึงกับท่านอึ้งเบาๆ
มีความช็อกความอึ้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเก็บไว้ดีกว่า
โอเคนะครับอ่ะมาที่เรื่องราวของพี่ดังพันกรดีกว่าเพลงใหม่ นะครับเตรียมออกมาให้ได้ฟังกันแล้วแต่ที่ลุ้นกว่าคือนางเอก MV เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้คำตอบว่าเป็นใครหรือเปล่านะครับ หลังนักร้องเสียงดีนะครับอย่างดังพันกรครับปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงคนละเบอร์ออกมาเรียกน้ำย่อยกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ปล่อยให้แฟนเพลงเนี่ยต้องถามกันอีกแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่มาให้ฟังกันสักทีล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าสิ้นเดือนเมษายนนี้ได้ฟังพร้อมกันแน่นอนพร้อม confirm ด้วยว่าแซ่บนะครับ
ยังคงดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นอัลบั้มใหม่ด้วยเป็นเพลงใหม่ด้วยนะเป็นอัลบั้มที่เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนของดังนะครับ มองโลกมองชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นด้วยที่ว่าเราโตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นจุดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นดนตรีในชุดนี้มันก็จะ เรียกว่าเป็นเปลี่ยนเป็นดังที่โตขึ้น จริงๆจะถ่าย MV กันปลายเดือนนี้แหละนะครับ แต่ว่าสงกรานต์ก็ให้ทุกคนไปสาดน้ำกันให้เต็มที่ก่อนนะฮะแล้วก็กลับมาเจองานดังเนี่ยรับรอง แซ่บแน่นอน
เพลงนี้เป็นชื่ออะไรเล่าเรื่องยังไงลองแง้มๆให้ฟัง
โอ้ยยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้นะครับ ยังบอกไม่ได้แต่ว่า เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับสำหรับนักแสดงด้วยเพราะว่า ไม่คิดว่า จะ มีโอกาสได้ร่วมงานกับ นักแสดงท่านนี้ <laughs> ติดตามชมกันเองนะครับ เร็วๆนี้นะฮะได้พี่กู่กำกับเหมือนเดิมนะฮะก็ บอกได้คำเดียวเลยว่า ถ้าไม่ดูเนี่ยคุณจะต้องเชยมากๆเลย
แม้ไม่บอกว่าเป็นใครในMV นะครับแต่ True Insight HD ก็ทราบมาหลังไมค์ แล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งนะว่านางเอก MV คนนี้แซ่บแน่นอนนะฮะ
แม่ต่าย
โอ้โห
ไหม
เฮ้ยแต่อันนั้นก็ถือว่าแซ่บ แต่เมาแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ จะบอกว่า
คุณรู้แล้วเหรอ
คือเหยียบไว้อะ
เหยียบไว้เหรออย่าบอกใคร
นะฮะ
ยังไง
ว่าอาจจะเป็นอัมพชราภา
นี่เหยียบแล้วเหรอ
ไอ้นะเอาคุณนี่ผมพูดก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
อ๋ออาจจะไม่ใช่ก็ได้ให้คิดไว้ว่าแม่ต่ายกับอ้ำเป็นใครหน้าอย่างนี้
นี่
ไปก่อน
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
โอเคนะอ่ะนั่นคือทั้งหมดของข่าวช่วงนี้นะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับมีเรื่องราวของ4G Plus มาฝากกันด้วยนะครับเตรียมพบกับความเร็วจาก
ค่ะ
TrueMove H นะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ให้สุดกว่าเดิมนะพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านระบบ 4G Plus นะครับได้ที่ True Reality ช่อง 99 นะครับแล้วก็ YouTube Official Account ของทาง True Move H นะครับวันที่ 23 มีนาคมนี้นะฮะตั้งแต่เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปคือวันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดู
ค่ะ
VTR ตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับว่าความเร็วแรงแบบนี้ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับทิ้งท้ายกันไปอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ True จะชวนคุณมามันกันแบบสุดๆเลยนะครับกับ The M District Beats นะครับเทศกาลดนตรีแห่งปีที่มีการรวบรวมเอาศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยนะไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อตธนชัยนะครับโจอี้บอยคริสติน่ากีล่าแล้วก็สแตมนะครับมารวมไว้ในงานนี้นะครับวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายนนี้นะครับที่ The M District นั่นเองครับ
ค่ะซึ่งลูกค้า True Move H นะคะลุ้นสิทธิ์เข้า VIP โซน 50 ท่านต่อวันค่ะพร้อมรับ gift voucher รับประทานอาหารมูลค่า 100 บาทจาก The M District ด้วยนะคะเพียงแค่ร่วมกิจกรรมใน Facebook ของ True Move H ค่ะกิจกรรมเนี่ยเกมจะเล่นในวันที่ 22 ถึง 28 มีนาคมนี้แล้วล่ะค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะเข้าไปใน Facebook ของ True S นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือทั้งหมดของช่วงนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ
ชมรายการย้อนหลังเช่นเคยนะคะทาง YouTube Channel True Insight Channel และแอปพลิเคชันดูได้ทุกที่ทุกเวลา True Vision Anywhere ค่ะ
นะครับช่วงนี้กฤษลูกแก้วทีมงานลาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ